โอเคมา
ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม โอเคมือก็พอใช้ได้
ขอสับเด็กก่อนนะครับ ปึ๊บ โอ้ เปลี่ยนสอง เปลี่ยนสองใบครับ
ครับผม
โอเค มา
คือ ไปกอง
ใต้กล่อง
เกสูงใครใครสูงกว่าเริ่มก่อน
โอเค เกรดศูนย์ครับ
เกสูงครับ
เกรดศูนย์ครับ
เกสอง
โอเค
อ๋อพี่เริ่มก่อน Stand up Vanguard
มันกะ
Vermilion Deep Keeper
ฟูกราว
Stand Draw พี จี ไรสกิลตัวเริ่มจั่วหนึ่ง ผ่านเทิร์น
เข้าเดินจั่วครับ อืม ไลท์ดีลาด จั่ว คอเนวันเลส
ขออีกตัว
ใช่ละพอตัว จากนั้นก็ คอเนวัน
อือฮึ
หนึ่งหมื่นครับ
การแล้ววลีโทรทัศน์เชียวหนึ่งหมื่นจากนั้นสกิลโซชาร์จหนึ่ง มาป่าอีกแล้ว
ดีลาดครับ แวนการ์ดตี
ไม่ป้องกัน เชิญครับ
เช็ค โอ้
ดาเมจเช็ควลีโทรทัศน์
ผ่านครับ
Stand and draw ไรแวร์วูฟซีเจอร์ โซมีทั้งหมดสามใบ แวร์วูฟซีเจอร์โจมตีแวนการ์ดสกิลแวนการ์ดโซชาร์จสอง โซมีห้าใบ โอ้โหโซมีห้าใบหรือมากกว่า power เพิ่มอีกห้าพันเป็นหมื่นสี่ตีไป
ไม่กาดครับ
Drive check Stand trigger
โอ้ เช็ค ฮิลทิกเกอร์ มาทำไม
เชิญครับ
เข้าเทิร์นจั่ว ดัว อี
Jesus
เลสในวัน เสิร์ชในวันครับ
อ๋อไม่ไหลด้วย จะเรียกแบบรอยัล
ใช่
โอเวอร์บอร์ด
คอซอฟต์เบเกอร์ซอฟต์เบเกอร์สกิลทำงานพัฒวัฒน์หนึ่งจั่วกันหนึ่งใบ
จบอืม
บวกห้าพันแบทเทิลครับ
อืม
นี่วางครับหนึ่งหมื่น
ไม่ป้องกัน การเมเช็คสแตนทิกเกอร์ให้แวนการ์ดหนึ่งหมื่นสี่
โอ้ เจอเข้าครับ
ปล่อยเลยครับขอให้เจอ
เช็คไม่เจอครับ
อืม
สองหมื่นครับ ไม่ไม่ใช่ดิหมื่นห้าครับ
หมื่นห้าหมื่นห้า การ์ดด้วย เยเกอร์
ผ่านครับ
กันนันรอ
โอ้ยใครมามาเปิดเพลงตอนนี้เนี่ย ใจ Jesus <laughs> ติดลิขสิทธิ์แน่
ไรโนไลฟ์คิงเดธแองเคอร์ อิมเมจินีกิฟโปรเทคจากนั้นสกิลโซชาร์จหนึ่ง บรรยากาศเพราะเพิ่มสองพันตามโซ มีโซเจ็ดใบ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่มหนึ่งหมื่นสี่พันเป็นสองหมื่นหกเหมือนสไปร์เลย
<laughs>
<laughs> แรง คอรูทเวนสกิลของรูทเวนเอาเยเกอร์จากดอกโซเข้าโซ สกิลเยเกอร์ คัตเตอร์บลัสหนึ่ง รอหนึ่งใบ
อื้อหือเสียงโอเคครับ
โอเค แอคแท็กครับ
ครับผม
สองหมื่นหกโจมตีแวนการ์ด
สองมือหัวโจมตีแวนการ์ดเข้าเลยครับ
มีไปเดียวเนาะ วินได้ First check ไม่มีทิกเกอร์ Second check ไม่มีทิกเกอร์ไม่มีอะไรเลยของเขาเลย
โอ้ เช็คฮิลทิกเกอร์ฮิลไม่ได้ออลแวนครับ ฮิลหมื่น
รูทเวน ตีใส่ ซอฟเบเกอร์
ไหวครับ
เอ็นเทิร์นครับ
เขาเดินจั่ว
ออกมาแล้ว
ดัว
ยังไม่มาเหรอ ครับท่าน
ตีเจียสิครับ
โอ้โหอะไรบ้างครับเนี่ยสวยจังเลย มาสเตอร์ดาร์กไหมล่ะ
ไม่รู้สิว่าจะเจอไหม
ว่าดาตูซ่าดี
อ่า เจอ สลับเทล
อ๋อทัดเทล วัดใจกันละ
อืม
เอาสองใบออก
สองใบนี้ออกครับ
โอเค
เอาออกเกมไปเลย
ใช่
ไลท์แวน
จ้ะ
เลด เรียวสัน
เอื้อตัวเริ่มสุดอันตราย
ใช่ battle นะครับ van ยืนเท่าไหร่
เข้ามาเลย ยืมมือสองครับ
อืม ค่ายิงเท่าไหร่ครับ
ค่ายืนเก้าพันเอง
ตีใส่ตัวเก้าพันครับ
ไม่ป้องกัน
เรียกาดเรียกาดโอเค อ่า เจอเข้าครับ
เข้ามาวัดใจ
วัดใจฮึบไม่มีผ่านครับ
อะไรครับเนี่ย จริงจังมาครับจัว อ่ะเปลี่ยนฐานแล้วกัน
ว้า
ไร
กิฟฟอร์ด
บูลลิสไปเดอร์ อินโฟเทค จากนั้นสกิลเคาน์เตอร์บลัสโซชาร์จสองใบ ไปที่หนึ่ง ไปที่สองเป็นสแตน เอาเกรดสองหรือต่ำกว่าจากโซขึ้นมือ เอาฮิวขึ้นมือ โซปิดทั้งหมดกี่ใบแล้วนับก่อน
อือฮึ โอเค
อ่าสิบใบพอดี ถ้าอย่างนั้น จำเป็นต้องบวก Attack Phase บูลิดิสปอยเลอร์โจมตี vanguard skill ทำงาน เมื่อการนี้สั่งโจมตี หากมี soul สิบใบหรือมากกว่า ซึ่งเรานับ ซึ่งพี่นับไปแล้วเป็นสิบใบพอดี retire ตัวเกรดศูนย์
โห บักขนา
แล้ว vanguard เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นสอง
เข้าเลยจ้ะ
twin drive ขออะไรเถอะ First check ไม่มี trigger Second check draw trigger พลัง vanguard จั่วหนึ่งใบ
โห เข้าเถอะ
เอาเหลือเกิน
โอ้ ยากุซ่า เข้าเทิร์นจั่วครับ
ตายแล้ว
จั่ว นายลูอาร์ครับ
ครับผม
สไตร์ อืม ปึ๊บ ไคเซอร์ ไคเซอร์ดูม
น้องดูม
สกิลถามไม่ใช้ครับ กิลคอร์บันหนึ่ง
เคาน์เตอร์บลัสเหลือสอง เชื่อสาม
ปึ๊บ ปึ๊บ ปับ คี ฮิล โอ้โห
โอ้โหมาเต็มทุกอย่าง
อืม ปึ๊บ Battle ครับ เฮ้ยฮี
เข้ามาเลย
ฮี battle ตีครับ ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรอ
ครับ
Generation Guard แอร์โซเฉยๆอาครับปักปาลัก skill ทำงาน soul charge สองใบ
อ่าฮะ
โอ้ฮิวกับคีอะไรครับเนี่ย
<laughs>
ชีเพิ่มอีกห้าพันเป็นสามหมื่นสอง
ครับผม
ขอหนึ่งลูกใหญ่
หนึ่งลูกใหญ่
สองลูกเล็ก
กับหนึ่งลูกเล็ก
ใช่
เช็คสแตท
สองลูกเล็ก
ออแวนครับ
สองหมื่นหนึ่ง อืม
ออแวนครับ
โอเคครับ แค่นั้นแหละพี่พอใจละ พอเป็นเช็คฮิวเพิ่งมาทำไม second check ไม่มี trigger heal ไม่ได้นะปัญหา
ใช่
เศร้าจริงๆ
ผ่าน turn ครับ
เธอเนาะมือเลยกี่ใบโอ้โหเยอะดีเนาะ
ใช่
จัว ทิ้งสไตล์
ครับผม
ดูมือก่อนมีอะไรบ้างเนาะ แต่เมื่อมาอย่างนี้ฉะนั้นต้องเปิดด้วยลูกพ่อ
โห
Jesus
เฮ้ย Jesus
Skill Counter Blast หนึ่ง หาบาลัม รีไทายเนวานทิ้งครับ
อืม
จากนั้นโซชาร์จสอง โอ้ย Vanguard ได้รับเช็คเพิ่มหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ใน soul หมดห้าสิบสิบสี่ soul สิบสี่ใบ การ์ดเน็ตทำงานสิบเบรกสามอีกฝ่ายคอกันหนึ่งจากมือช่องการไม่ได้
โอ้ นานจะเถ
คอรูทเวน skill ของรูทเวน เอาวลีกรคัสจากดักจาก drop เข้า soul ได้ counter charge จากนั้น skill วลีกรคัส vanguard เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นสี่หมื่นสอง
อืม
เมื่อกี้ขอโทษคิดผิดเป็นสับตอนแรกก็เป็นสามหมื่นสองอะ
อ๋อโอเคโอเค
vanguard มันยืนหมื่นสองอะ
โอเค
ไปผ่านวีมาสัก คอเดมอนอีเตอร์ คอคิ คอแอสซัสซิน Attack Phase
ครับผม
หนึ่งหมื่นสี่โจมตี vanguard ครับ
หนึ่งหมื่นสี่อีกข้างเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหกแต่ใช้ skill ตัวนี้ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นหก
การ์ดครับหมื่นห้า
Demon Eater ตี Liquid Pen เอ่อ Liquid Penser Boost หมื่นหกใช้ skill
ครับผม
Counter Blast เอา Assassin เข้า soul จั่วหนึ่งใบ Power เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่นหก
เจเนเรชั่นเกิดครับ ปึ๊บ เปิดท็อปห้า ปึ๊บ ปึ๊บ ขอเก็ตหนึ่ง เจอสองใบ
ครับ
โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บกัน
จากนั้น skill ของ Assassin โดดจาก soul เพราะว่าเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นห้าพันเพราะว่านับนับ soul แล้ว
ครับผม
มีห้า สิบ สิบห้าพอดี vanguard เพิ่มอีกไอตัวนี้เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นสองหมื่น
ครับผม
ไปเลยครับสี่หมื่นสองโจมตี van จากนั้นใช้ skill คีเอาเข้า soul จั่วหนึ่ง vanguard เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นห้าหมื่นสอง
โอ้ การ์ดหนึ่งไม่ได้ด้วย เข้าครับ
Quadruple Ride First check ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger Third check no trigger พลังให้
โอ้ โอ้ ดอทิกเกอร์
Assassin จั่วหนึ่ง Final check ไม่มี trigger
อืม
คิดบอร์ดเหลือเกิน
เช็คครับได้ลูกอาร์ตครับ
สามหมื่นโจมตี vanguard
สามหมื่นห้ามอะไรปะครับ
ห้ามเกรดหนึ่งครับ
โอ้ อืม มือมีกี่ใบครับ
ล้นหลาม
โอ้โห
นี่คือครึ่งกองใช่ไหม
อืม เท่าไหร่นะครับ สามหมื่นหนึ่ง
สามหมื่นเฉยๆ
อืม สามหมื่นด้วย
มือมีทั้งหมดสิบห้าใบนับแล้ว
อืม ยอมเสียหนึ่งตัว คีโอแวน ผ่านครับ
จบเทิร์นจ้า
เข้าเทิร์นจั่วดัว โอ้ เก็บฟาร์มนะครับ สไตล์
โมเฟซ่าสินะ
ใช่แล้ว
อบิสก็จะถูกลืมในที่สุดใช่หรือไม่
ใช่อาบี้ก็จะถูกลืมไปมั้ง <laughs>
เศร้าเหลือเกิน
สกิลครับคอร์วันหนึ่ง อืม เสิร์ช ตัวนี้ ยิงเกียร์สามครับ
เออ
ให้ไม่ยิงไม่ยิงครับไม่ยิงไม่ยิงไม่ยิงไม่ติดรีชวนไม่ติดรีชวน
ลาก่อน อ๋อมี ครับครับ
กิลโซบัสหนึ่ง ไหนแดม บวก เอ่อสามสามพัน อืม คอสแตน
สแตนอีกาใช่ไหม
เอ่อสแตนธรรมดาครับไม่ใช่สแตนอีกา
อ๋อเหรอ
สแตนกับกล่อง
ไม่เห็นนะแสงสะท้อน
<laughs> แสงสะท้อนแสงสะท้อน แสงสะท้อน
นั่นแหละ
คาตวัตหนึ่ง ดีทายหนึ่งใบอันนี้ถือว่าเป็นเกถือว่าเป็นสองใบครับ จั่วสอง
ได้แล้วกลับกล่อง
ตัวนี้ใส่มาไหมลูกใส่ใส่ติดไว้ก่อน
ใส่ไว้เอาสวย
ใช่ รีชวน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดครับ เกรดศูนย์ในในเกรดศูนย์ในดรอปรวมเกรดศูนย์ในดรอปมันจะกลายเป็นเกรดหนึ่งด้วยสกิลของมอร์เฟซ่า
โอ้ เป็นเกรดหนึ่ง
คอยกราฟเลส จากท็อปกล่อง โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ดูสองใบ เลือกคอหนึ่งใบครับ
ยากุซ่าซะด้วย
คอยากุยากุซ่าครับสแตนอีกาครับเลส
สไตล์รัว
ใช่แล้ว ไม่รู้จะได้สแตนต่อ ถ้าได้ก็ดี ดูท็อปสองครับ ข้อหนึ่งครับ ที่เหลือใต้กล่อง
ๆสมมติพี่ขอถามหน่อยถ้าพี่ใช้ เจนการ์ดหรืออินเตอร์เซปเนี่ยต้องขอมือสองใบด้วยหรือเปล่า
อ่า intercept มัน intercept ไม่ต้องขอมือครับ
เจนการ์ดล่ะ
จินจินกะก็ไม่ต้องขอครับเพราะจินกะมันทิ้งฮิวแต่มันไม่ได้ออกมันมันไม่ได้ลงมาจากบนมือมันลงมาจาก G zone
โอเค แค่กรณีว่าจะคอการ์ดจากมือมาช่องการ์ดเนาะต้องขอสองใบ
ถ้าไป ใช่
โอเค
ถ้างั้นก็ มา บัตเตอร์ดาร์คครับคาตาบัสหนึ่ง คู่แข่งเลือกทางหนึ่งใบครับ
มีใบเดียวครับไม่ต้องพูดถึงเลย
<laughs> ขอครับ ฟานัสสองตัว
ครับ
แถวหน้าบวกแถวว่าบวกหมื่นบวกคีครับ
ปานัดเต็มไปหมดเลย
บวกบวกหมื่นบวกหมื่นห้าบวกคี
จ้ะ อือฮึ
มอวิชาโจมตีครับ
อืม
ให้นับไหมครับ
โอเทค
ว้าโปรเทค
ทิ้งเจ็ดหนึ่งก็เลิกทิ้งไป ทิ้ง ทิ้งใครดีนะ เลิกก่อนเลิกก่อน
อือฮึ
ทิ้งกูลิสดิสปอยเลอร์แล้วกัน
ครับผม ทวินทริปเปิลไดเช็คหนึ่ง สองสามโหบอร์ด
ออดสนิท ไม่ต้องถามเลย
<laughs>
น่าเศร้า
ยี่สิบเอ็ดครับ
เท่าไหร่ครับท่าน
ยี่สิบเอ็ดครับ
เจนการ์ด โอ้มาแล้ว ชิวเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นสามหมื่นเจ็ด
ครับผม
คนจะเกิดโดนคุมกำเนิดเพราะสแปมไม่ออกน่าเศร้าเหลือเกิน
เออ <laughs> ไม่จบเถอะครับทำลายสองใบนี้ ผ่าน
ครับ สตาร์แอนด์รอ ขอดูก่อนนะ เดี๋ยวคิดไป หนึ่ง สอง ข้าเชื่อมั่นในตัวเจ้า
หืมหนานี้
สไตร์เจเนเรชั่น ไปเลยทุกคน เอฟ ที เดมอนสึ
โห
มือเหลือกี่ใบครับ
โอ้
รายงาน อ๋อตามนั้นใช่ไหม
เยอะเลยครับ
อืม คอเบฟาวรีเฟรชเชอร์ กดสกิลกัสทีก่อนเลยละกันกันพลาด
ครับผม
เคาน์เตอร์บลัส หงาย คุณชหารอด
โอ้ไงคุณชาฮาร์ลอต
เลือกการไม่เกินสองใบจากกองเอาเข้าโซ และก๊อปเอฟเฟกต์ เลือก สองใบนี้
โอ้
ตอนนี้ใน turn นี้นะ มีการเข้า soul ทั้งหมดสองใบ unit แถวหน้า power เพิ่มสาม power เพิ่มหกพัน
ครับผม
จากนั้น call รูทเวน skill ของรูทเวนเอา assassin จาก drop zone เข้า soul ไปที่สาม call stand skill stand กับกองส่งกองการ์ด soul charge หนึ่ง
อือฮึ
ได้ counter charge และได้จั่วใบที่สี่ก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase Skill ของ Assassin โดนจาก soul power เพิ่มหนึ่งหมื่นห้าพันมีสี่ใบนะที่เข้า soul สองหมื่นสองหมื่นเก้าแล้ว skill ตัวเองเพิ่มเป็นสามหมื่นเก้าแล้วการเข้า soul สี่ใบคูณสามพันเป็นหมื่นสองสามหมื่นเก้าบวกหมื่นสองกลายเป็นห้าหมื่นหนึ่งห้าหมื่นหนึ่งห้ามศูนย์การ์ดตี van
ครับอีกข้างเท่าไหร่ครับ
ข้างเหรอครับ
ใช่
สองหมื่นสี่
อันนี้ พี จี ครับทิ้งบัตเตอร์ดาร์ครับ
กัสทีนเดโมนัสสองหมื่นเจ็ดสามหมื่นเก้าตีก็อีกเก้าพันเป็นสี่หมื่นแปดสี่หมื่นแปดตี van ครับ
พี จี ครับทิ้งสแลปเทลครับ
อืม Triple Drive
โอ้ย
First check ไม่มี trigger Second check ไม่มี trigger Third check stand trigger ให้ข้าง
โอ้โห
เด็กเหลือกี่ใบใช้ skill
ครับผม
ของกัสทีเอาการ์ดเข้า soul สามใบเอาใบนี้เข้า soul ด้วย
เออ
ซูเปอร์ไลท์ เป็น
ครับผม
เบฟาวรีเฟเซอร์
โอ้ไฟฟ้าวีเฟเซอร์
แวนการ์ดคีเพิ่มหนึ่งแล้วก็บริโคลทัสเข้าโซ เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นเป็นหมื่นเก้า แล้วก็มีการเข้าโซสี่ใบแถวหน้าอีกหมื่นสอง
หืม
ยกเว้นตัวแวนนะเพราะแวนไม่หาหายไปแล้ว
โอเค อันนี้อันนี้อันนี้กราฟนัดพลังสินะ
เปล่ากัดเกตต่างหากล่ะ
อ๋อกาเกต
จากนั้นสกิล โดดจากโซ่เพราะว่าเพิ่มอีก สองอีกหนึ่งหมื่นห้าพัน
โอเค
เมื่อกี้ได้สแตนหนึ่งใบ ขอคิดก่อน เหลือกี่ใบแล้วเนี่ยขอนับหน่อย สแตนหนึ่ง
ปึ๊บ
ไปหมดละสม ไปหมดละ ความหวังของฉัน
ความหวังของฉัน
คาร์บาร์ก็หมด ต้องวัดใจกันละ ไปเลย สามหมื่นหก ตีแวน
สามหมื่นหก สามหมื่นหกหรอ ฟ้าเท่ากันอีกแล้ว พี จี ครับ ทิ้งมิซาโฮครับ
มือเหลือกี่ใบแล้ว
ไม่ใช่มิซาโฮ ทิ้งคิโนะ
อือฮึ
มือมีสี่ใบครับ
มือเหลือกี่ใบแล้ว
สี่ใบ
สี่ใบเนาะ
ใช่
มือเก้าสองคีตีแวน
หมื่นเก้าสองคี เจเนเรชั่นการ์ดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจนได้เหรอขอดูแป๊บนึง
หึ เขียนได้เปล่า
ประเด็นคือทั้งสองฝ่ายเป็นเกรดสามแต่ผมเกรดสองเจนไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคครับ โอ้ อืม ตายแล้ว พี จี ได้ป่ะครับ
พี จี ได้ไม่ห้าม
โอเค Generation Guard ครับ
เดี๋ยว พีจี
ทิ้ง
สิเจนกะไม่ได้ลูก
อ้าวเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พี จี ครับ พี จี พี จี ผู้ผิด
พี จี พี จี ทิ้งใครทิ้งใคร
ผู้ผิดผู้ผิดครับ อ่าทิ้งคีครับ
อืม
อ่า
มือละสองต้องพี จี เท่านั้น
โอเค
drive check ชีชะตา drive check คีพลังข้าง
อือหือ
สไตล์กับคิหมื่นเก้าตีตัวเอง สองหมื่นเก้าสองหมื่นสี่หมื่นเก้า แปด สี่หมื่นเก้า แปดไปสองหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสามสองคิห้ามศูนย์กาด
โอ้โหตายแล้ว แตกครับแตก
จ้ะ
เช็คคีเช็คคีโอ้กอด
สุดยอด
ว้าจบเกมครับสนุกมาก
เข้าใจความรู้สึกแล้วว่า ใช้ดักทีกันใช่ไหมโดดไปเกรดสองเกรดกาดก็ไม่ได้เธอหน้าไปก็ห้ามสไตล์จ้ะ
โอเคครับ โอเคครับสนุกมากเลยครับ